สวัสดีครับผม X Creator ในสัปดาห์นี้ผมจะพาทุกคนมารับชมเกี่ยวกับการติดเครื่องทำน้ำอุ่น ที่แสนจะโคตรง่าย เราไม่ต้องไปจ้างช่างในราคา 500 ถึง 600 บาท เราก็สามารถทำกันเองได้ที่โครงการเขามีการเดินไฟมาให้แล้ว เรามาดูกันเลยครับผมว่าการติดตั้งมันทำไง เริ่มกันเลย และนี่ครับผมสถานที่เราจะทำการติดตั้ง นี่ก็คือเป็นกล่องไฟที่เขามีมาให้อยู่แล้ว จะเขียนว่า LC13 ซึ่งเราก็เอาจำตัวเลขเนี่ยไปดูที่ตู้คอน sumer หรือว่าตู้ที่ควบคุมไฟนั่นเอง เราไปดูที่ตู้กันเลยฮะ และนี่ครับผมคือตู้คอน sumer หรือที่เรียกว่าตู้ควบคุมไฟหรือแผงไฟนั่นเอง เมื่อกี้ที่เราดูนั่นก็คือ LC13 นั่นคือตัวนี้เป็น LC13 เครื่องทำน้ำอุ่นห้องน้ำ3 ตอนนี้ทำการ off อยู่ นั่นหมายความว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ได้ทำการควบคุมตัว LC13 ก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นที่เราจะทำการติดตั้งครับผม หลังจากนี้เราก็ไปรื้อตัวกล่องตัวนั้นเพื่อเดินสายเข้ากับเครื่องทำน้ำอุ่นเลยฮะ อันนี้ครับเวลาเราเปิดออกมาเนี่ยเราก็จะเจอสายไฟ เต็มไปหมดเราก็ดึงออกมาก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูให้ชัวร์ก่อนว่าเบรกเกอร์เราได้ทำการปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อป้องกันไฟดูดเราครับผม เราก็ดึงออกมา สังเกตได้ง่ายๆเลยนั่นก็คือเขียวเขียวเหลืองเนี่ย ก็คือสาย ground ส่วนตามมาตรฐานสีที่เขาให้มาเนี่ย สีฟ้านี่ก็คือสาย neutral ครับผม ส่วนสีน้ำตาลเนี่ยก็คือสายลายที่เราจะไปต่อกับตัว L สีฟ้าก็คือ N นั่นเอง แต่เราจะเช็คให้ชัวร์ว่าสายเนี่ยมันถูกต้องตาม ที่เขากำหนดหรือเปล่า ก็คือ L ground แล้วก็ N เราจะต้องใช้เครื่องมือในการตรวจเช็คอีกทีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรในการตรวจเช็ค และส่วนที่เครื่องมือเราจะนำมาใช้นั่นก็คือตัวนี้ครับผม เป็นตัว เช็คไฟหรือว่าเช็คปลั๊กไฟนั่นเอง เราปกติในเวลาเราเสียบปลั๊กเนี่ยก็จะมีปลั๊ก L N แล้วก็ปลั๊กกาวตัวนี้จะเป็นปลั๊กสามขาเราเสียบเนี่ยก็จะบอกสถานะเลย เราก็มาทำการแปลงโดยการที่เราจะเอามาคีบแต่ละสาย แล้วทำการเปิดเบรกเกอร์ แล้วก็มาเช็คสถานะนี้กันดู ว่ามันจะ ตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า L N แล้วก็ line G โอเค เราจำลองโดยการเราคีบตัวเนี้ย สีแดงคือสายลายจะเขียนว่าตัวเนี้ยเป็น L แล้วก็คีบเข้าไป ส่วนสีดำเราก็จำลองว่าเป็น neutral เนี่ย แล้วก็คีบเข้าไปครับ แล้วก็หาสายเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง จำลองว่าเป็นสาย ground เราจะได้ละอุปกรณ์ในการแปลงของเรา ทีนี้เราก็เอาปลายสายพวกนี้เนี่ย ไปเสียบเข้ากับปลายสายที่เราจะทำการต่อเครื่องทำน้ำอุ่นเราก็จะรู้แล้วว่าสายไหนเป็นสาย line neutral แล้วก็ ground ครับผม เรามาเริ่มกันเลยฮะ การต่อแบบนี้เราต้องระวังนิดนึงครับผมป้องกันการไฟช็อตเพราะว่าเราไม่ได้มีการพันสายครับผมเพราะว่าเราต้องการแค่ test เฉยๆว่าสายไหนคือสายไหนนั่นเองครับ เส้นนี้ผมคีบให้เป็นกาวครับผม สีแดงให้เป็นลายฮะเพราะว่าสี น้ำตาลตัวนี้คือสายลายเราจะทำการเช็คกันด้วยวิธีนี้นะฮะ แล้วก็นิวทอน ผมคีบสีดำ แบบนี้ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาเช็คที่สถานะตัวนี้กันว่าดูซิว่าไฟเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า แต่ต้องระวังให้มากเลยครับเพราะว่าตัวนี้คือไฟ 220 โวลต์ มันจะดูดเราได้เราต้องระมัดระวังนิดนึงในการเทสทดลองด้วยวิธีนี้ ต้องมีความรู้พื้นฐานสักนิดนึงครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดเบรกเกอร์เรามาดูที่สวิตช์ไฟตัวนี้กัน ถ้าทางให้ดีนะคือเราอย่าไปจับมันเลยครับผม เราก็มาทำการ on ตัวนี้ครับ LC13 เพื่อทำการ test นี่ครับผม สถานะคือแดงติดเขียวติด สีเหลืองต้องไม่ติดครับผมคือสถานะปกติ โอเค ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่า สายไหนคือสายลายสายไหนคือสายนิวทอนสายไหนคือสายกาวครับผมหลังนี้เราก็ทำการต่อเข้ากับเครื่องทำน้ำอุ่นได้เลยครับ ส่วนการเข้าสายไฟเนี่ยเราต้องมาดูที่ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ฮะ หรือว่าเป็นตัวเบรกเกอร์ที่อยู่ในเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเขาจะมีเขียนบอกเลยว่าเป็นตัว L L นั่นก็คือ line ครับผมส่วน N นั่นก็คือตัว neutral และตัวนี้คือ ground เราก็ต้องเอาสาย ground สีเขียวเหลืองเนี่ย จำไว้ที่ตัวนี้ครับผม อันนี้เราก็รู้แล้วว่าตัวสายไฟตัวไหนเนี่ยเป็น line neutral แล้วก็ ground ผมได้ทำการต่อสายเพิ่มแล้วเพราะว่าสายเดิมที่เขามีอยู่ในผนังเนี่ยมันไม่พอความยาวมันไม่ได้ ผมเลยเอาสายเข้ามาซ่อนข้างในเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยแต่เราต้องระวังอย่าให้โดนตัวท่อทองแดงพวกนี้ มันจะทำให้สายละลายได้เพราะว่าท่อมีความร้อนสูงครับผม ส่วนในที่นี้เนี่ยสายสีฟ้าตัวนี้จะเป็นสาย neutral เดี๋ยวผมก็จะเอามาเข้าช่องตัวนี้ ก็คือตัว neutral ตัวนี้เลยฮะ ง่ายๆครับผมส่วน สีดำหรือสีน้ำตาลที่ผมจำมาแล้วสายผมไม่พอเนี่ยเอาตัวสีดำมาแทนก็จะไปสายลายครับผมเข้าช่องนี้ ส่วน สีเขียวก็คือ ground เดี๋ยวเราจะมาจำเข้ากับตัวนี้ ก็จะเป็นอันเสร็จละเกี่ยวกับเรื่องการต่อสายไฟเข้าเครื่องทำน้ำอุ่นครับผมเรามาดูกันเลยฮะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม สีฟ้าคือเข้า neutral ของเบรกเกอร์ ส่วนสีดำหรือว่าสีน้ำตาลเนี่ยที่ผมจ้ำมาจากตัวสายสีน้ำตาล เพราะว่าสายไม่พอเนี่ยผมก็มาเข้าตัว L ก็คือลายนั่นเองครับส่วนสีเขียวเนี่ยก็คือ ground เราก็มาเข้าจุดตัวนี้ที่เป็นสัญลักษณ์รูป ground ครับผม หลังจากนี้เราก็ประกอบฝาเครื่องเข้าไป แล้วเราก็ทำการต่อน้ำเข้าน้ำออก ในส่วนของการต่อ ไฟฟ้าก็จบลงแล้วครับผมหลังจากนี้เราจะมาทำการต่อตัวประปาเนี่ยเข้าเครื่องตัวนี้ในฝั่งด้าน in และด้าน out เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ส่วนการต่อน้ำเข้าเนี่ยเราก็ดูด้านใต้ของเครื่องทำน้ำอุ่นครับผม จะเขียนว่า inlet กับ outlet เราก็สังเกตดูดีๆครับด้านฝั่งนี้จะเขียนว่า inlet นั่นหมายความว่าจากก๊อกน้ำเนี่ยเราต้องมาเข้าฝั่งนี้ และส่วนที่จะไปฝักบัวก็คือด้านฝั่งนี้ครับผมที่จะเขียนว่า outlet เดี๋ยวเราก็จะทำการหมุนสายตัวฝักบัวนี่ออก จะมีน้ำค้างสายสักนิดนึง ในส่วนของฝักบัวเนี่ยเราก็จะไปต่อตัว outlet นั่นก็คือตัวออก ของเครื่องทำน้ำอุ่นครับผม เพราะว่ามันจะต้องผ่านการทำน้ำอุ่นก่อนมันถึงจะออกมาที่ฝักบัวตัวนี้ ในส่วนของฝั่งอิน เราจะต้องมีสายเพิ่มมาอีกหนึ่งเส้นครับผมก็คือสายที่เขาแถมมากับตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนี่แหละ เราก็เสียบเข้าไป เราก็ใส่ตัวกันซึมสักนิดหนึ่ง เพื่อที่จะไม่ให้มันซึม แล้วเราก็บิดในฝั่งอินครับผม อันนี้เองฮะแล้วตัวนี้อีกด้านหนึ่งเราก็มาต่อเข้ากับก๊อกตัวนี้ เวลาเราเปิดใช้งานก็ ผ่านเข้ามาที่สายสีดำตัวนี้ เข้าไปที่เครื่องจากที่เครื่องออกมาที่ตัวฝักบัวแล้วก็ใช้งานได้ แต่หลังจากนี้เราไปทำการเปิดเบรกเกอร์แล้วก็มาลอง test ดูซิว่ามันจะแจ่มป่ะไปเลยฮะ LC13 ครับผมเครื่องทำน้ำอุ่นห้องน้ำ3นี่ครับ on แล้ว หลังจากที่ on เสร็จเราก็มาตัวเปิดสวิตช์ตัวนี้ แล้วเราทำการเปิดน้ำครับผม นี่ครับผม สัญลักษณ์ตัวนี้ power นี่หมายความว่าเครื่องทำงานแล้ว เครื่องเนี่ยจะเปิดปิดตามการเปิดปิดน้ำครับผม โอเค อันนี้น้ำก็อุ่นๆแล้ว เราจะเพิ่มความแรงเราก็หมุนที่ตัวนี้ครับผม แล้วก็เปิด สุดยอด ส่วนเราจะ test ตัว circuit breaker เราก็แค่กดตัวนี้ ตัวนี้มันก็ตัดการทำงานแล้ว ตอนนี้ไฟก็จะไม่ขึ้นแล้ว โอเคครับ สุดยอดเลยครับผม การติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยตัวเราเองเนี่ยมันจะง่ายแสนง่ายและยิ่งที่แบบมีสายไฟรอไว้ให้อยู่แล้วเนี่ยมันจะง่ายยิ่งเข้าไปใหญ่ เราสามารถที่จะติดตั้งกันเองได้เลย แต่ว่าต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าสักนิดนึงครับเพราะว่าป้องกันไฟดูดเลยต้องออกมาสรุปข้างนอกเพราะว่าต้องขออภัยว่าด้านในห้องน้ำเนี่ยมันจะมีเสียงกล้อง ก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะติดเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยตัวท่านเองเราไม่ต้องไปจ้างช่างในราคาที่500 600 700 แล้วก็ สุดแล้วแต่ที่ช่างจะคิดคลิปนี้ก็มีเพียงนี้ก่อนขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบ